นี่ก็เป็นลูกปัด ของเก่าที่เพิ่นขุดได้นะครับ อยู่ในตู้กระจกเพิ่นโชว์ไว้นะครับ บ่ว่าจะเป็นจอง หรือว่าทัพพีนะครับ ลูกแก้วลูกปัดที่เพิ่นขุดได้ เพิ่นก็มาโชว์ไว้นะครับ นี่ก็สิเป็นไหลายใหญ่นะครับ นี่ครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นห้อง เป็นมีพิพิธภัณฑ์เก็บโชว์ไว้ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาชมนะครับ สามารถเข้ามาเที่ยวมาชมได้ครับ ค่าบัตร ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาก็ 30 บาทครับ นี่ครับ ก็จะมีห้องแอร์เก็บไว้ ย่างเข้ามานี่สิเย็นครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ นี่คือพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง อยู่ที่บ้านเชียง ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี